เล่นในบ้านโรม่าแบบนี้เจนัวจะเหนื่อยแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คู่เด็ดประจำวันที่ 29 ธันวาคม by เป่าเป้ยวางบอลจะมีคู่ไหนบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคู่เด็ดๆในแต่ละวันนะคะ ในส่วนของ AI นำเทรนที่พี่ๆรอกันอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติม น้องเป้ยกำลังเร่งแก้ไขปัญหาให้กลับมาใช้งานให้เร็วที่สุด คาดว่าไม่น่าเกินปีใหม่นี้ค่ะ ส่วนคลื่นลูกเก่าของเมื่อคืน พี่ๆเข้าไปติดตามผลงานของน้องเป้ยได้ ในหน้าช่องเป่าเป้ยวางบอลเวลาเที่ยงตรงของทุกวันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย เอเอสโรม่าเปิดบ้านต้อนรับเจนัว ฝั่งเจ้าบ้านโรม่าฟอร์มในลีกช่วงหลังยังทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 แต่จุดแข็งของพวกเขายังคงเป็นเกมในบ้าน ที่จังหวะขึ้นเกมทำได้หลากหลาย และสามารถสร้างโอกาสเข้าทำได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนฝั่งทีมเยือนเจนัว ฟอร์มในลีกช่วงหลังก็มีสะดุดเหมือนกันค่ะ ใน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ปัญหาหลักของพวกเขายังคงเป็นเกมเยือน ซึ่งรูปเกมก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่เมื่อโดนบีบพื้นที่เร็ว พวกเขามักเสียความต่อเนื่องได้ง่ายค่ะ แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกันในช่วงหลัง จะเข้าทางโรม่าแทบทั้งหมดค่ะ โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านของโรม่าฝั่งเจนัวแทบไม่ค่อยมีพื้นที่ให้หายใจเลยค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมคืนนี้ ฝั่งเจ้าบ้านยังคงมีจุดให้น่ากังวล จากปัญหาผู้เล่นหลับบาดเจ็บ รวมถึงบางรายก็ติดภารกิจทีมชาติ แต่พวกเขายังพอมีผู้เล่นให้หมุนเวียนใช้งานได้อยู่นะคะ ขณะที่ฝั่งเจนัว พวกเขาเจอปัญหากับผู้เล่นหลักบาดเจ็บหลายรายเหมือนกัน โดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวหลัก ซึ่งทำให้การจัดทัพในเกมคืนนี้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยค่ะ ภาพรวมในเกมคืนนี้ น้องเป้ยมองว่าโรม่าจะเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่า แล้วสร้างโอกาสบุกได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ฝั่งเจนัวน่าจะถอยต่ำและรอเล่นเกมสวนกลับเป็นหลัก และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ด้วยกระแสคลื่นหนึ่งลูกน่าจะหยุดเจ้าบ้านไว้ไม่อยู่ค่ะ เพราะงั้นน้องเป้ยขอออกเรือไปกับพี่โรม่ายังไงก็ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอคาดการณ์ว่า เอเอสโรม่า 2 เจนัว 0 แล้วตี 2:45 มาลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 2 ค่ะโคเวนทรีซิตี้พบอิปสวิช ทาวน์ฝั่งโคเวนทรีฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ 5 นัดหลังสุดแพ้เพียงนัดเดียวแต่ชนะ 2 เสมอ 2 นะคะ จุดแข็งของพวกเขายังคงเป็นเกมในบ้านที่ครองบอลได้เยอะ ขึ้นเกมเป็นระบบและสร้างโอกาสจบสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนฝั่งอิปสวิช ทาวน์ฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้เพียงนัดเดียวเหมือนกัน พวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยความมั่นใจ จังหวะสวนกลับมีความเร็ว และเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างอันตรายค่ะ ถ้าดูจากสถิติการพบกันในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลังนี้ถือว่าสูสีกันค่ะ เพราะผลัดกันแพ้ชนะและเสมอให้เห็นบ่อย แล้วพวกเขามักจะจบด้วยสกอร์ที่ไม่ขาดค่ะ เรื่องความพร้อมของทีมในคืนนี้ ฝั่งโคเวนทรีพวกเขายังมีผู้เล่นหลักพร้อมลงสนาม ขณะที่อิปสวิช ทาวน์ก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บหรือโดนโทษแบนให้กังวลค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้มองว่าฝั่งโคเวนทรีพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลและบุกใส่ได้มากกว่า ส่วนฝั่งอิปสวิช ทาวน์พวกเขาน่าจะเน้นตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับเป็นหลักค่ะ ด้วยรูปเกมที่น่าจะสูสีและอึดอัดแบบนี้ ต่อให้กระแสคลื่นแค่ครึ่งลูกเจ้าบ้านก็ไม่น่าไหวค่ะ เพราะงั้นน้องเป้ยขอออกเรือไปกับอิปสวิช ทาวน์ดูอุ่นใจมากกว่าค่ะ ขอคาดการณ์ว่าโคเวนทรีซิตี้ 1 อิปสวิช ทาวน์ 1 แล้วตี 1มันลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 3 ค่ะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบควีนพาร์คเรนเจอร์ฝั่งอัลเบียน ฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลัง พวกเขาทำผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะคะ เพราะ5นัดหลังสุดมีชนะเสมอและแพ้ปนกันไป แม้เกมรับจะพอเอาตัวรอดได้ แต่เกมรุกยังขาดความเฉียบคมค่ะ ส่วนทางฝั่งควีนพาร์คฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลัง ถือว่าดูดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะเกมรับที่มีความรัดกุมและเสียประตูน้อย และเริ่มเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ถ้าดูจากสถิติการพบกันในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลัง ฝั่งควีนพาร์คเรนเจอร์จะทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยค่ะ และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพวกเขามักจะเจาะเกมรับของควีนพาร์คเรนเจอร์ได้ค่อนข้างยากค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในคืนนี้ ฝั่งอัลเบียนยังมีปัญหาผู้เล่นแนวรุกบางรายทำให้ตัวเลือกในเกมรุกไม่หลากหลาย ขณะที่ควีนพาร์คเรนเจอร์ขุมกำลังหลักอยู่ค่อนข้างครบค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าฝั่งอัลเบียนพวกเขาจะพยายามครองบอล ส่วนควีนพาร์คก็จะเล่นแบบรัดกุมไม่เปิดพื้นที่ให้ง่ายๆทำให้เกมนี้น่าจะสูสีและมีโอกาสออกเสมอได้สูงค่ะ แล้วด้วยกระแสคลื่นครึ่งลูกคาดว่าเจ้าบ้านไม่น่าเอาอยู่ค่ะ เพราะงั้นน้องเป้ยขอออกเรือไปกับพี่ควีนพาร์คเรนเจอร์น่าจะถึงฝั่งอย่างปลอดภัยมากกว่าค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1 ควีนพาร์คเรนเจอร์ 1 และตี 2:45มันลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 4 ค่ะเร็กแฮมพบเปสตัน ฝั่งเร็กแฮมฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลังถือว่าน่าสนใจมากค่ะ เพราะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแบบเปิดแลกยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง แต่จุดอ่อนก็ยังคงเป็นเกมรับที่เสียประตูได้ง่ายๆค่ะ ส่วนฝั่งเปสตันฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพช่วงหลังอาจจะไม่หวือหวา แต่มีความสม่ำเสมอสูง และเกมรับก็มีวินัยสามารถคุมจังหวะเกมได้ดีค่ะ หากดูจากสถิติการพบกันช่วงหลังในแชมเปี้ยนชิพผลงานค่อนข้างสูสีกันมากค่ะ มีแพ้ชนะและเสมอปนกันไป ในเรื่องความพร้อมของทีมในคืนนี้ ฝั่งเล็กแฮมมีตัวรุกที่พร้อมลงสนาม แต่แนวรับยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ขณะที่เปตันสภาพทีมค่อนข้างพร้อม และคาดว่าพวกเขาจะใช้ชุดหลักลงสนามในคืนนี้ค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าฝั่งเล็กแฮมจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเหมือนหลาย ๆ นัดที่ผ่านมา แต่เปตันพวกเขาจะอาศัยความนิ่ง และรอจังหวะสวนกลับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เหมือนกันค่ะ แล้วด้วยกระแสคลื่นครึ่งลูกนี้น้องเป้ยขอออกเรือไปกับพี่เปสตันน่าจะถึงฝั่งอย่างปลอดภัยมากกว่าค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเร็กแฮม 1 เปสตัน 2 แล้วตี 2:45มาลุ้นพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปแนวทางของค่ำคืนนี้ คู่แรกน้องเป้ยขอไป AS โรม่า คู่ที่ 2 น้องเป้ยขอไปอิปสวิช ทาวน์คู่ที่ 3 น้องเป้ยขอไปควีนพาร์คเรนเจอร์และคู่สุดท้ายน้องเป้ยขอไปเปสตันค่ะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้น ยังมีกระแสคลื่นอีกหลายชุดที่รอพี่ๆอยู่ในบ้าน สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ